Sorry ass D J.
ได้แล้วครับหนึ่งตัวสวยครับเกี่ยวข้าง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ กระเบนฟิชชิ่งนะครับพาทุกท่านมาตกปลาบ่อเหมานะครับก็บ่อปลาเกตนะครับช่วงนี้จะเน้นบ่อใกล้ๆบ้านนะครับผม วันนี้ก็วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้ตอน เวลานี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าจะเก้าโมงแล้วครับผม ก็มันมีนักตกปลาไม่กี่คนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรวมทั้งผมนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีนักตกปลามาเท่าไหร่นะครับ วันนี้เงียบๆนะครับตกสบายๆแล้วครับผม ปลาก็ยังไม่ไม่เดือดเท่าไหร่นะครับตอนเช้า ก็เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันนะครับผม มาผสมเหยื่อตกกันเลยนะครับ วันนี้ผมใช้หัวเชื้อน้ำหน่อยนะครับหัวเชื้อน้ำ สีเหลืองสองฝานะครับ เพราะว่ามาสายแล้ววันนี้ก็มา ก็แปดโมงกว่าจะเก้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับต้องใช้ตัวเร่งหน่อย ก็ผสมน้ำนะครับผม เหยื่อหอมมีมาแค่นี้นะครับมาวันนี้มาฉุกเฉินนะครับมาทันด่วน ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย เหยื่อหอมก็เหลืออยู่ ครึ่งถุงนี้นะครับ ผมผสมกับไฮเกรดไปเลยหนึ่งถุง ถุงนี้ก็เกือบโลครับ ผสมให้มันเข้ากันนะครับผม คนให้มันทั่วกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำนะครับผม ก็ใส่หัวเชื้อน้ำที่เราละลายน้ำไว้แล้วนะครับ ไม่รอนะครับผม คนเลยครับ มาสายครับวันนี้เก้าโมงแล้วยังไม่ได้ตกเลย ต้องรีบนะครับ เวลาปลากินก็ประมาณแปดโมงนะครับบ่อนี้แปดโมงช่วงนี้นะครับ ก็เลยเวลาปลากินมาแล้วนะครับ ก็ใส่หัวเชื้อช่วยไปหน่อย เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ ต่อได้แล้วครับผมผสมพอแบบ นุ่มๆมือนะครับ ไม่ถึงกับเป็นผงมากไม่ถึงกับเปียกมากนะครับ ก็บีบบีบเบาๆมันก็แน่นแล้วนะครับ พอตกลงไปมันก็ละลายได้ดีนะแตกตัวได้ดี โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ย ขาด ครับ ใหญ่ด้วยดิ โอ้ นานจะเดินที ได้แล้ว เต็มปากนะครับกินเหยื่อปั้นเม็ด สวยๆแล้วครับตัวนี้ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ตัวนี้เกี่ยวข้างนะครับ สวยๆครับเกี่ยวข้าง โอ้ได้แล้วนะครับตัวเดะกลืนลงคอเลย โอ้ยสก ยี่สกครับ <laughs> ได้ลาบแล้วครับ ยี่สกนะครับผม โอ้ลื่น ลงไป นานๆมาทีนะครับ <coughs> ตัวนี้เกี่ยวข้างนะครับผม ก็ยังได้ตัว เออโดนสักทีเถอะ โอ้ยตั้งนานละ โอ้ยตั้งนานแล้วกดไม่โดน แล้ว ได้แล้วครับผม วันนี้ก็หมดเวลานะครับผมก็สี่โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวก็เก็บของกลับบ้านนะครับผม วันนี้ก็ปลากินทั้งวันนะครับแต่ว่า เอ่อวัดไม่โดนตัวนะครับวัดไม่โดนตัวได้ตัวประมาณสักหกตัวนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนับกันอีกทีนะครับผม มาดูผลงานวันนี้นะครับผม กับเหยื่อรำหอมผสมกับไฮเกรดนะครับแล้วก็มีหัวเชื้อน้ำด้วยนะครับผม ก็มียี่สกหนึ่งตัวนะครับ ปลานิล ปลานิลห้าตัวนะครับผม มีตัวเล็กหนึ่งตัวสองตัวนะครับแล้วก็ตัวกลางๆ สามตัวนะครับก็พอได้กินนะครับวันนี้ วันนี้ก็หัวเชื้อน้ำก็โอเคนะครับผม ก็ดึงปลานะครับตอมทั้งวันแต่ผมวัดไม่ติดนะครับวัดไม่ติดมียี่สกเข้ามากวนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนาๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านในวันใกล้ปีใหม่นี้นะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ